หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้ลักษณะของคำขวัญที่ดีไปแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาพูดถึง หลักการเขียนคำขวัญกันค่ะ หลักการเขียนคำขวัญข้อที่1นะคะ บอกเอาไว้ว่าก่อนที่จะเขียนคำขวัญนะคะ เราจะต้องกำหนดจุดมุ่งหมายก่อนค่ะ ว่าเราต้องการเขียนคำขวัญเพื่ออะไร หรือว่าเขียนคำขวัญเกี่ยวกับอะไร นะคะ ต้องเลือกหัวข้อมาก่อน นะคะ ต่อจากนั้นค่ะจะมาเป็นข้อที่2นะคะ หลังจากที่เรากำหนดแล้วนะคะว่าเราต้องการที่จะพูดถึงอะไร เรื่องอะไร ข้อที่2ก็คือเรานะคะจะต้องศึกษาหาความรู้ในเรื่องที่เรากำลังจะเขียนคำขวัญค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ เราเขียนคำขวัญเกี่ยวกับโควิด เราก็จะต้องมีการศึกษาหาความรู้ก่อนนะคะว่าโควิดเนี่ยมันคืออะไร นะคะ มีที่มาที่ไปอย่างไร อาการเป็นยังไง จะต้องปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ ทุกๆเรื่องอะค่ะที่เราจะเขียนคำขวัญนะคะ เราจะต้องมีการหาความรู้ก่อน นะคะ อย่างน้อยเนี่ย ก็เพื่อเป็นการที่จะ ใช้สำหรับประกอบการเขียนคำขวัญนะคะ บางอย่างเนี่ยในการเขียนคำขวัญเราให้รายละเอียดให้ความรู้ไป แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นการให้ความรู้ที่ผิด นะคะ มันก็มีผลกระทบต่อคนที่ได้ฟังหรือว่าได้อ่านคำขวัญ อย่างเช่นก่อนหน้านี้นะคะ เกี่ยวกับ โรคโควิด-19 นะคะ ที่ มีคำขวัญบอกว่า เราจะต้องใส่หน้ากากอนามัยใช่ไหมคะ หรือว่าใส่หน้ากากผ้าก็ได้ ภายหลังเนี่ยมันมีงานวิจัยออกมาค่ะว่าหน้ากากผ้าไม่สามารถที่จะป้องกันไวรัสโควิด-19 ได้ นะคะ แปลว่าคำขวัญที่เขาเคยรณรงค์ว่าให้ใส่หน้ากากผ้าก็ได้ คนป่วยใส่หน้ากากอนามัย คนไม่ป่วยใส่หน้ากากผ้า แบบนี้ก็คือใช้ไม่ได้ เพราะว่าหน้ากากผ้าไม่สามารถที่จะป้องกันไวรัสเข้าสู่ร่างกายได้นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่3นะคะ เมื่อเราได้ข้อมูลความรู้กับเรื่องที่เราจะเขียนแล้วนะคะ เราก็จะนำข้อความเหล่านี้หรือว่าข้อมูลเหล่านี้ค่ะมาเรียบเรียงกันเป็นข้อความ นะคะ โดยเราเนี่ยคะจะต้องเลือกข้อความที่มันเป็นใจความสำคัญ หรือว่าที่เขาเรียกว่า keyword ของเรื่องนี้นะคะนำมาใช้ เนื่องจากว่าคำขวัญเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเขียนยาวๆได้ เราจะต้องเลือกคำที่มันเป็น keyword หรือว่าคำที่สำคัญที่สุดนะคะ ออกมาเพื่อที่จะนำมาเขียนคำขวัญนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่4นะคะ เมื่อเราได้ keyword แล้วนะคะ เราก็นำข้อความของเราอะค่ะ มาเขียนเป็นข้อความต่อๆกัน โดยแต่ละข้อความเนี่ย ถ้าสมมติว่ามันมีมากกว่า1วรรคนะคะ มันก็ควรที่จะต้องมีสัมผัสคล้องจอง ไม่ว่าจะเป็นสัมผัสสระ สัมผัสพยัญชนะ อะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่ามันก็จะต้องมีความคล้องจองกัน ให้นักเรียนนะคะ ลองเขียนหลายๆรูปแบบ ลองเขียนแล้วก็ ลองท่องดูนะคะว่าสิ่งที่เราเขียนเนี่ยมันเข้าปากไหม คำว่าเข้าปากคือเราสามารถท่องได้คล่องไหม ถ้าเกิดว่าเราท่องแล้วมันยังติดขัด นะคะ ก็ให้ลองแก้ นะคะ ลองเขียนลองแก้ ลองพูดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะได้ที่ดีที่สุดแล้วก็ที่ที่เราพอใจมากที่สุดนั่นเองค่ะ หลักการเขียนคำขวัญข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือข้อที่5 หลังจากที่เราเขียนคำขวัญเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องตรวจทานนะคะ โดยนำคำขวัญที่เราได้มานะคะ มาพิจารณาดูค่ะว่าการใช้คำที่ถูกต้องไหมนะคะ ความนิยมก็คือคำที่เราใช้เนี่ย มันเขาเรียกว่า มันเชยไปหรือเปล่า มันตกยุคไปหรือเปล่า หรือว่าคำที่เราใช้อ่ะมันเป็นคำที่ นำสมัยล้ำสมัยมากๆจนคนทั่วไปเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจ อย่างเช่นแบบจุบุจิบิครุคริอะไรเงี้ย คนทั่วๆไปที่ฟังเนี่ยเขาอาจจะไม่เข้าใจว่าจุบุอุอุมันคืออะไร รักนะอุอิรักนะคิคุอะไรเงี้ย คือคนทั่วๆไปเขาอาจจะไม่รู้จักคำนี้นะคะ เราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนคำ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมนะคะ ตรวจดูการสะกดคำว่าเขียนคำถูกต้องหรือไม่ เขียนสะกดผิดสะกดถูกนะคะ อย่าลืมตรวจสอบนะคะ ให้ถูกต้อง ต่อมานะคะ เราจะมาดู ตัวอย่างของคำขวัญนะคะ ที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ตามป้ายโฆษณานะคะ ตามสื่อในโทรทัศน์ ตามสื่อในอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่า เป็นสื่อในเกมออนไลน์แอปต่างๆที่เราเล่นกันนะคะ เราจะมาดูกันค่ะว่าคำขวัญต่อไปนี้นะคะ มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ตัวอย่างคำขวัญอันที่1นะคะ เป็นคำขวัญประจำจังหวัดค่ะ ตัวอย่างที่คุณครูยกมานะคะ ก็คือคำขวัญประจำจังหวัดนครปฐมนั่นเองค่ะ สำหรับคำขวัญประจำจังหวัดนะคะ ลักษณะเด่นก็คือจะเป็นการพูดถึงของดีของเด็ดนะคะ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของจังหวัดนั้นๆนะคะ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้คนเนี่ยรู้จัก แล้วก็มาท่องเที่ยวจังหวัดนั้นๆมากยิ่งขึ้นนะคะ เรามาดูคำขวัญประจำจังหวัดนครปฐมนะคะว่ามีอะไรบ้าง ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน สำหรับคำขวัญประจำจังหวัดนครปฐมนะคะ เรามาดูทีละข้อนะคะ ที ละวรรคนะคะว่ามีลักษณะเป็นอย่างไร สำหรับคำขวัญจังหวัดนครปฐมนะคะ จะมีด้วยกัน 8 วรรค นะคะ ก็ถือว่าเป็นคำขวัญที่ค่อนข้างยาวพอสมควรนะคะ อย่างคำขวัญประจำจังหวัดบางจังหวัดเนี่ยอาจจะมีแค่ประมาณ 2 ถึง 3 วรรคนะคะ แต่อันนี้มีมากถึง 8 วรรค อาจจะแปลว่ามีของดีเยอะก็ได้นะคะ มาดูในวรรคที่ 1 นะคะ คำว่าส้มโอหวาน คำว่าหวานนะคะ ตามลักษณะของคำขวัญที่ดีเนี่ยจะต้องมีการสัมผัสคล้องจองใช่ไหมคะคำว่าหวานก็จะไปคล้องจองกับ คำว่าสาร ในวรรคที่ 2 ก็คือคำว่าข้าวสารขาวนั่นเองค่ะ คำสุดท้ายของวรรคที่ 2 นะคะคำว่าขาว ก็จะไปสัมผัสคล้องจองนะคะกับคำว่าสาว ในวรรคที่ 3 นั่นเองค่ะ จาก 3 วรรคนี้นะคะส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงามเราจะเห็นว่าคำสุดท้ายของแต่ละวรรคนะคะอย่างเช่นอันที่1เนี่ยส้มโอหวาน มักจะไปสัมผัสคล้องจองกับคำที่2ของวรรคต่อมา ถ้าเกิดวรรคนั้นนะคะมี3คำ คำสุดท้ายของวรรคที่1จะไปคล้องจองกับคำที่2ของวรรคที่2แต่ถ้าสมมุติว่าวรรคนั้นมี4คำ คำสุดท้ายของวรรคที่1เนี่ย ก็จะไปคล้องจองกับคำที่2หรือไม่ก็คำที่3ของวรรคต่อๆไปได้นะคะในการเขียนคำขวัญเนี่ยเราสามารถสัมผัสคล้องจองโดยที่มันไม่ฟิกตำแหน่งตายตัวค่ะว่าจะต้องสัมผัสตรงนี้เท่านั้นคำสุดท้ายของวรรคที่1ต้องสัมผัสกับคำที่2ของวรรคที่2เท่านั้นไม่ใช่นะคะ คำขวัญเนี่ยสามารถยืดหยุ่นให้ไปสัมผัสกับคำที่2คำที่3คำที่4ก็ได้ถ้าเกิดว่าในวรรคนั้นนะคะมันมีความยาวมากนะคะแต่ว่าเราสังเกตดูนะคะเขาจะไม่นิยมให้คำสุดท้ายสัมผัสกันเอง วรรคที่1นะคะที่คุณครูขีดเส้นใต้สีเขียว คำว่าหวาน จะไม่มีการไปสัมผัสกับคำว่าขาวที่เป็นคำสุดท้ายของวรรคที่2เพราะว่าถ้าเกิดคำสุดท้ายไปสัมผัสกันนะคะคำขวัญเนี้ยจะเป็นคำขวัญที่ลงท้ายด้วยคำสระ อาแล้วก็นอหนูทั้งหมด ก็คือหวานก็จะเป็นขานเป็นงานเป็นอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆซึ่ง1นะคะมันก็จะหาคำมาลงได้ยาก2ก็คือมันจะขาดความไพเราะนะคะส่วนใหญ่เนี่ยคำสุดท้ายของแต่ละวรรคเนี่ยจะไปสัมผัสกับคำที่อยู่กลางๆของวรรคถัดไปและคำสุดท้ายของวรรคถัดไปนะคะก็จะไปสัมผัสคล้องกันกับวรรคต่อๆไปเรื่อยๆนะคะเรามาดูต่อนะคะ วรรคที่3นะคะลูกสาวงาม คำสุดท้ายคำว่างามนะคะก็จะไปสัมผัสกับคำที่2หรือไม่ก็คำที่3ของวรรคถัดไปนะคะ ไปสัมผัสกับคำว่าหลามในวรรคที่4นะคะข้าวหลามหวานมัน วรรคที่4นะคะคำสุดท้ายคำว่ามัน สีน้ำตาลนะคะคำว่ามันนะคะก็จะไปสัมผัสกับคำที่3ในวรรคถัดไปนะคะก็คือคำว่าจันทร์ จะไม่สัมผัสกับคำสุดท้ายของวรรคนะคะเพราะว่าแบบนั้นเนี่ยถือว่าผิดนะคะ วรรคที่5นะคะสนามจันทร์งามล้นคำสุดท้ายคือคำว่าล้นนะคะสีน้ำเงิน ก็จะไปสัมผัสกับคำว่า พุทธมณฑลคำว่าล้นนะคะสัมผัสกับคำว่าทน ในวรรคที่6นะคะ พุทธมณฑลคู่ธานีวรรคที่6ลงท้ายคำว่านีนะคะจะไปสัมผัสกับวรรคที่7ค่ะคำว่า พระปฐมเจดีย์คำว่าดีนะคะสัมผัสกับคำว่านี วรรคที่7นะคะพระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า คำสุดท้ายคือคำว่าฟ้านะคะจะไปสัมผัสกับคำว่า ตา ในวรรคสุดท้ายนะคะก็คือคำว่าสวยงามตาแม่น้ำท่าจีน อันนี้ถือว่าเป็นคำขวัญที่ดีนะคะก็คือมีสัมผัสคล้องจองกันแล้วก็มีการบ่งบอกของดีของที่เป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยจดจำได้ง่ายค่ะ ตัวอย่างคำขวัญข้อที่3นะคะ อันนี้เป็นคำขวัญวันเด็กนะคะบอกเอาไว้ค่ะว่า เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรม เรามาดูลักษณะของคำขวัญ วันเด็กข้อนี้กันนะคะสำหรับคำขวัญวันเด็กนะคะแน่นอนว่าจุดมุ่งหมายเนี่ยก็เขียนมาเพื่อเด็กๆนะคะก็คือเป็นการสอนการบอกเด็กๆนะคะว่าเด็กๆเนี่ยเขาเรียกว่า เป็นกำลังสำคัญของชาติยังไงหรือว่ามีหน้าที่อะไรนะคะประมาณนี้ เด็กไทยวิถีใหม่ ลงท้ายด้วยคำว่าใหม่อีกแล้วนะคะ เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติคำว่าใหม่ในวรรคที่1นะคะจะมาสัมผัสคล้องจองกับคำที่2ของวรรคที่2ก็คือคำว่าไทย จริงๆแล้วเนี่ยคุณครูต้องบอกว่าสระไอไม้ม้วนกับสระไอไม้มลายเนี่ยมันออกเสียงต่างกันนะ คำว่าใหม่ มันจะออกเสียงสั้นกว่า ส่วนคำว่าไทย มันจะออกเสียงยาวกว่า ง่ายๆค่ะคำว่าไหม ไหมพรมรู้จักไหมคะไหมพรม ไหม มันจะออกเสียงยาวกว่า ไทย มันจะออกเสียงยาวกว่า แต่คำว่าใหม่ คำว่าใช่ มันจะออกเสียงสั้นกว่า จริงๆแล้วเนี่ยสระไอไม้มลายกับสระไอไม้ม้วนนะคะ ไม่ควรที่จะเอามาสัมผัสกัน แต่ว่าอันนี้เราก็เรียกว่าหยวนๆให้นะคะ ก็คือ เขาอาจจะต้องการใช้คำนี้นะคะ แล้วก็ ให้คะแนนไปพอผ่านแล้วกันนะคะ อันนี้นายกเป็นคนแต่งนะคะ ต่อมานะคะคำสุดท้ายของวรรคที่2นะคะ รวมไทยสร้างชาติคำว่าชาตินะคะ กับวรรคที่3เด็กๆจะสังเกตเห็นว่า มันไม่มีคู่วงกลมสีฟ้า เพราะว่าคำว่าชาตินะคะ ไม่มีสัมผัสคล้องจองกับวรรคที่3เลย ไม่มีเลยแม้แต่คำเดียว อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นคำขวัญที่ ไม่ดีนะคะ ก็คือไม่สัมผัสคล้องจอง ไม่มีความสละสลวย ไม่มีความไพเราะเท่าที่ควรนะคะ ถ้าเกิดลงท้ายด้วยชาติสระอาดอเด็กวรรคต่อไปเนี่ยก็ควรจะมีคำที่เป็นสระอาแล้วก็ดอเด็กนะคะ เพื่อที่จะให้มันคล้องจองกัน แต่อันนี้เนี่ยเขาตัดออกไปเลยนะคะ เท่ากับว่าอันนี้เป็นข้อบกพร่องของคำขวัญวันเด็กอันนี้นะคะ ส่วนในวรรคที่3นะคะ บอกว่าด้วยภักดีมีคุณธรรม ด้วยภักดีมีคุณธรรมนะคะคำว่าดีเนี่ย ดันไปสัมผัสคล้องจองกับคำว่ามีที่อยู่ในวรรคเดียวกัน ก็คือจะเป็นการสัมผัสระหว่างวรรคนะคะ เราไม่สัมผัส เป็นการสัมผัสในวรรคเดียวกัน ไม่ใช่สัมผัสระหว่างวรรคนะคะ เป็นการสัมผัสในวรรคเดียวกัน คือเราสัมผัสในวรรคเดียวกัน แต่เราไม่สัมผัสนอกวรรค ซึ่งอันนี้เนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมคะคุณครู วิธีการดูนะคะว่าใช้ได้ไหม หลังจากที่เราดูว่าอ๋อคำว่าชาติอ่ะมันไม่คล้องจองนะ ให้เราลองอ่านนะคะ ลองอ่านแล้วก็ลองคิดว่าเด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรม เราเข้าใจหรือเปล่าว่าเขาต้องการบอกอะไร ต้องการสื่ออะไร ต้องการบอกว่าอ๋อเด็กไทยเด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะ เราต้องแบบมาช่วยกันสร้างชาติไทยของเรา แล้วเราก็ต้องมีความภักดีแล้วก็มีคุณธรรม ถ้าเราเข้าใจ ก็ถือว่าคำขวัญเนี้ย มันใช้ได้ ก็คือสามารถที่จะเอาไปเผยแพร่ได้ แต่ก็ต้องบอกนะคะว่าคำขวัญเนี้ยไม่ใช่คำขวัญที่อยู่ในลักษณะคำขวัญที่ดีเช่นกัน นะคะ